สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทุกคนมาเก็บผักนะคะ เข้าสวนเก็บผักนะคะ ทุกคน สวนผักอยู่ข้างบ้านนี่เองค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บผักจ้า
ถ่ายรูปแล้วเว้ย
นี่ค่ะผัก
แม่จะมาถ่ายรูปแล้วเว้ยไม่ได้เห็นกล้องนะ
นี่ เดี๋ยวจะมาเก็บผักสวยๆค่ะทุกคน มีชะอมค่ะ มี ผักขาชะอม ต้นแคจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักสวยๆกันเลยจ้า
มาค่ะมาทางนี้
ไปค่ะ ไปทางไหนเอ่ย มาแล้วจ้ะทุกคน เอาป้าแตนสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ป้าแตนจะพาเก็บผักค่ะทุกคนวันนี้
เก็บผักด้วยกันนะคะ เก็บผักด้วยกันนะคะ
โอ้ยอดชะอมสวยๆค่ะทุกคน ยาวแล้ว วันนี้มีแขกค่ะ มีแขกมาเยี่ยม
เก็บผักนึ่งปลาจ้า
ตัดออกหน่อยมันจะได้ เตี้ยๆ ยอดงามๆค่ะทุกคน กินก็หอมหอมจ้ะ
ฟุ้งเลยค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ
ไม่ได้เก็บมาจากมือแล้วคือป่ามันยาวนี่ฮะ
โอ้
มันอาทิตย์หนึ่งหรอบ่
เลยปะ เลยอาทิตย์เพราะว่าตั้งแต่เราไปกรุงเทพแหม
ตั้งแต่อาทิตย์
อาทิตย์ก่อนนู้นนะ
ที่แล้วเนาะ
ก่อนหน้าเราไปกรุงเทพ
ต้องขยันเก็บนะคะทุกคนมันจะได้เตี้ย อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้กินค่ะไม่ได้เก็บ อาทิตย์นี้มีแขกมาเยี่ยมสำนักงานค่ะ ก็เลยจะ ไปทำกับข้าวให้แขกรับประทาน อาหารบ้านๆลวกปลาเฮ้ย
ลวกผัก
ลวกผัก นึ่งปลาจ้าเนาะ ผักสวนครัวสวยๆค่ะทุกคนปลูกไว้กินเอง
ขายนะคะ
ถ้าใครอยากกินก็ผ่านสำนักงานมาก็แวะมาขอนะคะชะอม ห้ามขโมยนะคะทุกคน
บอกสักหน่อยค่ะไม่ได้ห่วงค่ะ แต่ให้บอกสักหน่อย
ถ้าอยากจะเก็บถ้าอยากจะกินก็แวะมาขอได้นะคะแต่เราห้ามขโมยนะคะทุกคน การขโมยเป็นทำให้คนปลูกเขาจิตใจไม่ดีค่ะ ถ้าแวะมาบอกกันสักหน่อยก็ได้นะคะป้าแกบอก มีคนอยากจะกิน ฟักสวยๆนะคะทุกคน แต่เราไม่ให้กินนะคะ เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ เก็บไว้ถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆทางโน้นค่ะ ทางโน้นทุกคน นี่ทางนี้ก็มีต้นแค สวยๆจ้า อุ้ย
ได้แล้วค่ะกำหนึ่งค่ะ
ดูทางนี้ค่ะพริกกำลังจะสวยค่ะ เป็นหมากแล้วค่ะ
เอานี่เละ
ไหน
ได้แล้วค่ะกำหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะกำหนึ่งค่ะ
โอ้โห นี่ได้แล้วทุกคน ได้แล้วหนึ่งกำ
ใส่กระมังตรงนู้นไว้
กะละมังยุใส ไปเลย สวยๆค่ะ นี่งามๆ อึ๊บนี่ค่ะ ยอดแคสวยๆจ้ะ
เอาแต่อ่อนๆค่ะ แต่เกินเราไม่เอาค่ะ อี
นี่ เก็บยอดแล้วก็ตัดออกค่ะ จะได้ไม่สูงมาก ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจป้าในการเก็บผักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะที่กด
ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนานๆจ้า อันนี้เป็นสวนผักอยู่ในโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 ของสำนักงานนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดู ถ้าเข้ามาดูแล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ เดี๋ยวพานับ
กำลังลูกเล็กเยอะเลยอ่ะ
นับสิ
นับลูกเล็กด้วยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11
สุดยอดค่ะทุกคน
มีอีกนะ
โอ้โห
1 11 12 13 14 15 16 7 8 19
ใครสนใจมาเขียนชื่อจองไว้ก่อนนะคะ
มี20 ลูกค่ะ
ใครสนใจมาเขียนชื่อจองไว้ก่อนนะคะทุกคนนาทีนี้
มี20 ลูกค่ะ
มี20 ลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะแจกเมล็ดพันธุ์นะคะ ลูกหนึ่งนี่ก็ได้ตั้งเยอะเนาะ เมล็ดมันเนาะ ตอนนี้แค่นี้ยังเอาไปกินยังไม่ค่อยอร่อยนะคะทุกคน มันยังจะขมอยู่
ไม่มีเนื้อค่ะ
มันยังไม่มีเนื้อเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวคอยดูตอนมันโตก็แล้วกันเนาะ
ต้องรออีกสักหน่อยเนาะ
คอยดูตอนมันโตก็แล้วกัน
จ้ะ ได้ผักแล้วค่ะทุกคน ไปนึ่งกันเลย ไปจ้า